สวัสดีครับอยู่กับแม็คคันเร่งจมนะครับผมนะครับ โอ้โห เบิ่งน้ำดิอีพ่อ ท่วมมาแล้ว ตายตายตาย อันนี้เราก็จะใส่ทรายงานด่วนอีกแล้วนะครับผมนะครับ ด่วนตลอด อันนี้ก็อยู่แถวเอ่ออำเภอ สตึกแต่แถวชุมพลนะครับผมนะครับ อ๋อ ทรายงามอยู่บอดนี่ สวยครับสวยสั่งได้ครับผมนะครับทราย ส่งทั่วประเทศนะครับผมรถผมไปได้หมด ขอแต่มีเงินสั่งนะครับ อย่าตัวกับพ่อ <laughs> โมเมนใส่ทรายแล้วตัวกันโอ้ตายเลยไม่ไหวนะครับอย่างนี้ โอ้ พี ซี สองร้อยนะครับโคมาสุครับนะครับ โอ้ใส่ไปใส่นอ สวยสวย ทรายสวยมากเลย จัดไปวัยรุ่น โมเมนต์วัยรุ่นครับแล้วครับผู้เฒ่าได้นี่คัน มื่อนั้นผมมาติดอยู่นี่แหละอื้อเป็นแบบสองชั่วโมงคุณนะเบิ่งน้ำ สุดยอดเลยอีพ่อ สุดยอดครับสุดยอด เออไผล่ะ เจ้าของบอบ่ บ่แมน โอ้เดี๋ยวเรากลับ วนรถจังไดเนี่ย อือ วนรถค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับอื้อสอ เงียบ ครับ เหมือนผมมาติดอยู่นี่แหละอือ เบิ่งว่าพับขับพับขับขนาดครับผม อือ พับเลยพับเลยอย่างนี้ไม่ไหว จัดไปครับวัยรุ่น ตามน้ำหนักเหมือนเดิมครับผมนะครับ แห่งมาเนาะทรายนี่เนาะ เอ่อตัวนู้นหยาบหยาบมากอันนี้หยาบน้อยนะครับผมครับมีทุกอย่างครับผมอยู่นี่ เอาอีกแล้วกระเดาอีกแล้วโอ้ อะไรครับเนี่ย
ใบอนุญาตขับรถยังไม่ถูกยืนยัน
ต้องใส่พิเศษนะครับ เอ่อถ้ารู้ว่า รถมัน ไม่ไหวแล้วเราก็ต้อง ใส่พิเศษเพราะว่าให้มันรอบมันช้าถ้ารอบเร็วก็คือ
ใบอนุญาตขับรถยังไม่ถูกยืนยัน
มันจะ กระตุกกระตุกนะครับมันจะ อ่านะครับทรายมันฟูเนาะ ไปลงสุรินทร์บ่คันนี่ นี่ครับ พี ซี สองร้อย สวยครับผม จัดไปวัยรุ่นนะครับ บ่อทรายนี้มันมันทรายละเอียดมากนะครับใครสั่ง สั่งได้นะครับผมนะครับ ส่งออกทั่วประเทศครับผมขอให้มีเงินสั่ง นะครับทรายสวยมากนะ การันตีนะครับผมนะครับ อันนี้คือ ทรายฉาบก่อบ้านเรานี่แหละก่อสร้างนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นทรายซีแพคนะครับผมนู่นแมคโครสีเหลือง ที่รถสีขาวๆจอดอยู่นู่นนะครับผม เป็นทรายสี สีออกเทาๆนิดนึงแต่มันจะเป็นเขาไปทำซีแพคนะครับผมอันนี้ก็ก่อก่อสร้างนะครับตัวนี้ก่อสร้างแบบเข้าไปล่อนนะครับฉาบบ้านอะไรเงี้ยนะครับผม นะครับ เราก็จะมาเอาไปลงให้ลูกค้าเนี่ยตัวนี้ เขาสั่งมานะครับงานด่วนครับงานด่วนตัวนี้ นี่ก็คือคิวเราแล้วนะครับ จัดไป เจอโค มาสุ พี ซี สองร้อยนะครับตัก นะครับก็คือ เอาบินไปให้แมคโครนะครับผม นะครับก็เอาให้แมคโครเรียบร้อยแล้วนะครับผม อือ เพื่อนเบิร์ดตาย ตามน้ำหนักอย่างเดียวครับผม รถเรา ดูน้ำครับผมน้ำเยอะมากนะครับผม ฝั่งนู้นน่าจะเป็นแม่น้ำมูลนะครับผม นี่ เอาแห้งๆบอกเขาเอาแห้งๆนะครับไม่รู้ว่าจะแห้งขนาดไหน จัดไปวัยรุ่น โน่น ฝั่งนู้นก็ตักเหมือนกันนะครับเมื่อกี้ผมเข้าไปผิด เข้าไปผิดซอยไปซอยนู้นนะครับอันนั้นจะเป็นทราย เอ่อเป็นซีแพคครับผม ซีแพค ใส่ตัวแม่ครับ นี่ก็ใส่ตัวลูกนะครับผม ทำน้ำหนักครับ อย่างเดียว ไปเรื่อยๆครับผมนะครับ เราก็ชัวร์ไว้ก่อนนะครับ อู้ทรายติดไอ้ตรงนี้อีกแล้วนี่ข้างๆนี่ ต้องไปล้างออกกันเลย ต้องหายังปิดกัน จัดไป เดี๋ยวไปดูตอน ที่ผมขึ้นช่างดีกว่าครับผมนะครับ ทางออกไหม บึง น้ำก็ เกือบ เสมอนี่นะครับผม เกือบเสมอคันนะครับ โอ้รถไฟขึ้นหลายคันฮะ ทางออกโอ้ เนี่ย ตอนนั้นที่ผมมานะครับเนี่ยทางออกนี่แฉะนะครับตรงนี้น่ากลัวมากเลย เปียกไปเบิดนี่น้ำมันนี่ มาได้เลยนะครับผม ต้องดูดีๆนะครับผมเนี่ย มาแลนจังสิ อันตรายเพราะว่าข้างล่างก็เป็นน้ำเนาะเป็นเอ่อ ดินหน้านะครับผม ต้องระวังเลยอย่างนี้ เราก็ช่างเสร็จแล้วนะครับผมนะครับ จัดไปโอ้มีต่อตะเคียนพร้อมมือนี่ โอ้นะครับใครมาขอเหล็กนี่เขามาขอได้นะครับผมถ้าแปลงได้นะครับ จัดไป เอาหนักเหมือนกันนะเนี่ย ทรายไม่ได้ใส่เยอะ เท่าไหร่นะครับ ไม่ใส่เท่าหินเนาะเพราะว่า ทรายเนี่ยมันความแน่นหนามันมากกว่าหินนะครับ ใส่นิดนึงก็หนักแหละ อ่ะเดี๋ยว เราไปดู นู่นแหละครับผม ตอนไปดำดีกว่าเนาะ เราเจอกันนะครับผม